สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตร สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณนะคะ แนวทางหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยบน2สูตรนะคะ เรามารับชมด้วยกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรนี้มีตัวเลขตัวชนหรือเปล่านะคะ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 63 นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยบน2สูตรนะคะ เป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรที่1นะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยล่างนะคะบวกกับหลักร้อยครั้งที่1นะคะบวก1บวก4บวก1นะคะ เราจะมาคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดวันที่16มิถุนายนนี้โดยกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาคำนวณโดยกันนะคะสำหรับสูตรที่1หลักหน่วยล่างนะคะเลข6 6บวก2ได้8 8บวก1นะคะได้9ได้ตัวเลขเด่น9นะคะ9บวกอีก4นะคะได้13ได้เลข3 3บวกอีก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดขอโทษนะคะ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403หลักหน่วยบนนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราแต่พูดไปหลักหน่วยล่างขอโทษนะคะการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข9เลข3และเลข4ผลออก3ตัวบนนะคะ403เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นได้3นะคะ ได้3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างได้4 4บวก9นะคะ13 13บวก1 14ได้ตัวเลขเด่น4นะคะ4บวก4ได้8 8บวก1ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลข4เลข8และเลข9ผลออก3ตัวบนนะคะ938เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้หลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก938 เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักหน่วยล่างเลข8 8บวก2ได้10 10บวก1นะคะ11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก4ได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข5และเลข6ผลออกนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมา4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก4 4 6สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะเรามารับชมกันต่อนะคะ หลักหน่วยล่างเลข7 7บวก7 14 14บวก1 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก4ได้9 9บวก1ได้10ได้เลข0สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข9และเลข0ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักหน่วยบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก095สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยล่างเลข2 2บวก4ได้6 6บวก1นะคะได้7ได้เลขเด่น7 7บวก4นะคะได้11ได้เลข1 1บวก1ได้2สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข1และเลข2ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก5 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยล่างเลข4 4บวก4ได้8 8บวก1นะคะได้9 9บวก4นะคะได้13ได้เลขเด่น3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออกนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม ในการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในสูตรที่1ของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข9เลข3และเลข4นะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยบนในสูตรที่1ของเรานะคะคำนวณได้3ตัวเลขเด่นนะคะเลข9เลข3และเลข4นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนในสูตรที่2นะคะ สำหรับสูตรคำนวณในสูตรที่2ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ เอาหลักหน่วยบนนะคะ บวกหลักหน่วยล่างบวก1บวก1นะคะ เรามาคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับการคำนวณหลักหน่วยบนในสูตรคำนวณที่2ของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเลข7 7บวก6 13ได้ตัวเลขเด่น3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403 การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลข3เลข4และเลข5ผลออก3ตัวบนนะคะ403เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก403สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนเลข3 3บวก4ได้7ได้ตัวเลขเด่น7นะคะ7บวกอีก1นะคะได้8 8บวกอีก1ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก938เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนเลข8 8บวก8นะคะ16ได้ตัวเลขเด่น6 6บวก1นะคะได้7 7บวก1ได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลออก3ตัวบน4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก4 4 6สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยบนเลข6 6บวก7 13ได้ตัวเลขเด่น3 3บวก1นะคะได้4 4บวก1ได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลข3เลข4และเลข5ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก095จ้ะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก หน่วยบนเลข5 5บวก2นะคะได้7ได้ตัวเลขเด่น7 7บวก1นะคะได้8 8บวก1ได้9สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 6 7การคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9ผลออก3ตัวบน5 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก5 6 7 5 6 7นี้คืองวดวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่ 16 นะคะมิถุนายนพ.ศ. 63 สูตรคำนวณนี้หลักหน่วยบนนะคะแนวทางหลักหน่วยบนนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่ทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับ2สูตรนี้มีตัวเลขชนหรือเปล่านะคะ หลักหน่วยบนเลข7 7บวก4นะคะ11ได้ตัวเลขเด่น1นะคะ1บวก1ได้2 2บวก1ได้3สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนของเราในสูตรคำนวณที่2นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้ว3ตัวเลขนะคะเลข1เลข2และเลข3นะคะเลข1เลข2และเลข3นะคะสำหรับสูตรคำนวณที่2ของเรานะคะหลักหน่วยบน ทั้ง2สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม มีตัวเลขตัวชนนะคะเข้าตัวเลข3นะคะตัวเลขชนของเรานะคะหลักหน่วยบนเข้าตัวเลข3นะคะจะมาหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะตัวเลข3นะคะสำหรับ2สูตรนี้ตัวชนหลักหน่วยบนของเราแต่ไม่ทราบว่าจะเดินมาหรือไม่นะคะ คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับ2สูตรนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันไปขอโทษนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ